นี่เด้พี่น้องนี่
โอ้มีกาหวานเรียบร้อยเนาะ
นี่เซ็นในบ้านเรียบร้อยนี่
เรียบร้อย
อันนี้ลายมือน้องกุ้งน้องก้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่เจ้าของบ่ได้ยาก
แม่น ที่ดิน
เออก็เว่าอยู่ว่าคันขอจะมีคนให้เขายกให้บ่ได้ยากจากดีเนาะ
แม่น
มันมีการโกงการหยังดอกพี่น้องเอ๋ย
อืม
อ่าจะไปขึ้นมันอย่างไรเนาะอย่าขึ้นลบเนาะ
เบิดก็ห่ออีกนะห่อ
ขึ้น
แม่น
สังคู
บวกไว้พี่น้องเอ๋ย
ต้องได้เซ็นก่อนบ่แม่น
นี่ เนาะ
บ่
ลายมือก็มีเรียบร้อย
อ่าแล้วก็ใบยังอยู่ที่อยู่เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
บ่ได้เซ็น เซ็นแต่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงของตุสิทธิ์เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเบิดสุบองสุบอนพี่น้องพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องโดยพี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ก็ได้แวะเวียนมาหาทางน้องกุ้งน้องก้อย เนาะเพื่อความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องมาปั่นความสุขพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าช่วงนี้ก็คือว่าเป็นงานวันคริสต์มาสพี่น้องเนาะ น้องกุ้งน้องก้อยเพิ่นกะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่าเวียกค่างาน ต้มอ่าหนึ่งข้าวต้มขนมเนาะเฮ็ดเพื่ออ่าต้อนรับงานบุญ วันคริสต์มาสนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนะกะ ตุสิทธิ์ก็คิดว่าจะประมาณอ่าให้เพิ่นวิทย์บุญมื้ออื่นมื้อฮื้อว่าสิมาเฮ็ดประตูห้องน้ำให้เพิ่นเนาะแก้ไขไปก่อนเนาะบังๆเฮ็ดเฮ็ดแนวบังๆไว้เนาะพอให้คนแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องประมาณนี้พี่น้องไปเดี๋ยวตุชิตสิพาพี่พาน้องเข้าไปอ่า หา ทางอ่า น้องกุ้งน้องก้อยก่อนพี่น้องไอ้น้องบัดนี้เนาะ อย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องเข้าไปหาน้องกุ้งน้องก้อยเพิ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สบายดี
สบายด
สบายดีน้องกุ้งน้องก้อย
ีน้องกุ้งน้องก้อย
น้องกุ้งน้องก้อย
สบายดีผู้เสีย
แม่เฒ่าเด้อแล้วก็
หน้าสาวเพิ่นน้ำเนาะ
น้าสาวบ่นี่
เอา
น้อง
เอา
น้องอ่า
น้องแพท
น้องน้องของแม่บ่
<laughs> คืออะไรวะน้อง
น้องไผ่น้องไผ่
น้องไผ่
อืม น้องไผ่ของแม่น้องกุ้งน้องก้อย
แม่น
เออ
เพิ่นห่อขนมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ห่อขนมไว้ให้ชุ่มข่อยกินบ่นี่
แม่นแม่น
เอ
<laughs>
อ งานงานคริสต์มาสนี่บ่
มี
ต้มชุดหนึ่งนะบ่นี่
หยัง
ต้มยังใส่
ยังบ่
ต้มแล้วข้าวต้มขนาดต้มข้าวต้ม
สิก็เห็นอยู่หลุมอ๋อ
เอา
อ๋อ
คือเห็นหม้อหนึ่งบางอย่าง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ในตู้จะไปห่อข้าวต้มบ่
บ่สิเอาไม้
เฮ็ดไหมเอา
ไป
ให้น้องเพิ่น
มือเปื้อนบ่น้องกุ้ง
เพื่อนเอาเจ้าไปกัน
เบิ่งสิไปหนีบให้ หนีบแถวนี่แหละเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สิบ่ได้ยินเสียงเว้า เอาบาดนี้ ก็จะได้ยินอยู่เนาะ
โดย
อืม เพิ่นเอิ้นข้าวต้มยังไงนี่
ขนมมุก
ขนมมก
แม่นขนมบ่แม่น
จับมาเบิ่งดูฮะสามเหลี่ยมเนาะคือเป็นสามเหลี่ยม
จำให้พ่อเบิ่งนะลูก
จับขึ้นเบิ่งโอ้
ห่อบ่งามหั้นนะ
เพิ่นใส่หยังแน่น่ะคือว่า
ใส่ใบตอง
<laughs> มะพร้าว
<laughs> ไม่ต้อง
ไปบ่เป็นเลยไปบ่เป็นเลยน้องตูบี้ไปบ่เป็นไปบ่ถึกเลย
ไปไปเล่นตรงนู้นไป
อ่า
ใส่มะพร้าว
ใส่
ใส่มันยังในมะพร้าว
ใจมะพร้าว
ใส่มะพร้าวนะครับกับน้ำตาลบ่ ดำๆมันคือคือเป็นดำๆ
มะพร้าวนี่คือเฮ็ด
น้ำตาลต้มบ่
เฮ็ดไข่นะเนาะ
บ่ขัว
บ่ ขวด
คั่วมะพร้าวบ่
เออเจ้า
กับน้ำตาล
อืม
แล้วก็ใส่น้ำมันพืชน้ำเนาะ
ขัวใส่น้ำตาลนี่มันก็แดงเลย
บ่น้ำมันพืชทามือบ่ให้มันติดตองเด้
โอ้ใช้น่ะเบิ่งอืม
ที่ใจใจมันถั่วเหลือง
ใช้เบิ่งเฮาก็เบิ่งนำกันดูเฮาก็ได้
ในละที
คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ใส่เฮ็ดไส้เนาะอันอันนี้เนาะ
แม่นนิสัย
มะพร้าวนี่เฮ็ดไส้อ่า
ใส่มะพร้าว
แป้งข้าวเหนียว
เพิ่นเอาไปคั่วแซ่บไปใส่ได้นี่ตอนยังน้อยนี่แม่ข้อยเฮ็ดนี่ข้อยก็ยังมักกินแต่ใส่มัน
แซ่บ
กินแต่ใจมัน
ออกมาแล้ว
แป้งมันเด้ซะ
แป้งก็
เอาไปไว้
แป้งกะทิม
ดึกทิ่มเบิด
ไส
<laughs> แป้งทิมเบิดบ่
แป้งกะทิม
เออ
อืม
ขวดลงเลย
เฮาสิได้ห่อแต่ใจมันแล้วบาดนี้
อืม
บ่กินแป้งเด้ซะ
อื มไอ้ตัวบี้บ่กินแป้งเนาะ
ห่อก็ต้องแบบห่อใส่ใจหลายๆหั้นนะ
อืม
อืมคนห่อใส่ใจพร้อม
แม่น
โอ้
<laughs>
ฮักก็ต้องแบบว่าตั้งใจเฮ็ดความหมายเนาะ
แม่น
อืม
มา อ่ามาเทื่อ เทื่อที่สามเนาะ
โดย
มาเทื่อที่สาม มาเยี่ยมมายาม เอฟ ซี หลายคน ผู้ใหญ่หลายท่านเป็นห่วงน้องกุ้งกับน้องก้อยกับแม่เฒ่า
แม่
เนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ทั้งไอโชเพิ่นให้
ให้เอา
น้องกุ้งกับน้องก้อยเฮ็ดใบยั่งยืนที่อยู่
เอา
แล้วก็ใบมาเซ็นพอบ้าน
โดย
เพื่อ ข่อยยังสิได้เอาใบซองใบนั้นลงไปยื่นให้เบาโซเพิ่น
อืม
เจ้าของที่ดินนะพี่น้อง
โดย
เพื่อว่าสิได้ยั่งยืนเอาไปตะดินขอบท้องบาดนี้
แม่น
เป็นชื่อของน้องกุ้งน้องก้อยเลยเห็นบอกบ่ได้ยาก บ่ได้ยากเฮายกให้เนาะ
เนาะ ง่ายๆพี่น้อง
ง่ายๆนึงหลายคน แต่แต่กี้นะแต่ตอน
ขอเพียงแต่ว่ามัน มันมีพร้อมเนาะ
ตอนเฮาอันอ่า
ไปซื้อใหม่ๆ
เข้าใจผิดกันนะที่หลายคนถามมาหยังคือใช้ชื่อตัวเองเอาเอาเองแล้วเอาเองแล้วก็ยังอธิบายอยู่ว่ามันบ่ได้ยากครับเป้โป้โอนโอนกันมาชิดกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า ขอจะว่าผู้ฮับนี่มีสมุนครัวอ่ารายชื่อเลขทะเบียนบ้านครบเนาะตู้เนาะ
แล้วแล้ว
อืมเด้
มาแล้วแล้ว
แม่เฒ่าเพิ่นเอามาเลย เซ็นพ่อบ้านมาอย่างเรียบร้อย
ใช้เบิ่งดูหา
เบิ่งประตูเบิ่งบ่
เอ
ไอ้ตัวค้ำเบิ่งดูหา ออกมาเบิ่งดู
อ เบิ่งดู
เป็นหมู่บ้านเรียบร้อยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดถูกอยู่บ่
เบิ่งขอสิเบิ่งขอสิเช็ค
ใช่เลย ฮะ
นี่ตัวนี้เซ็นจำในบ้านนี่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  นี่เด้พี่น้องนี่
โอ้มีกาหวานเรียบร้อยเนาะ
นี่เซ็นในบ้านเรียบร้อยนี่
เรียบร้อย
อันนี้ลายมือน้องกุ้งน้องก้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่เจ้าของบ่ได้ยาก
แม่น ที่ดิน
เออก็ว่าอยู่ว่าคันคนจะมีคนให้เขายกให้บ่ได้ยากจากดีเนาะ
แม่น
มันมีการโกงการยังดอกพี่น้องเอ๋ย
อืม
อ่าจะไปขึ้นมันอย่างไรเนาะอย่าขึ้นลบเนาะ
เบิดก็ห่ออีกนะห่อ
แม่น
ขึ้นบวกไว้พี่น้องเอ๋ย
สังคู
ต้องได้ใส่ก็บ่แม่น
นี่ เนาะ
บ่
ลายมือก็มีเรียบร้อย
อ่าแล้วก็ใบยั่งยืนที่อยู่เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
บ่ได้ใส่ ใส่แต่ถั่วเหลืองเนาะสาว แม่น
คือว่ามีใบยั่งยืนที่อยู่ใช้ใบยั่งยืนที่อยู่ซะ
ฮะ
ใบยั่งยืนที่อยู่
ยังยืน
ตัวท้ายรูปหั่นเด้ ไป
อ้าวคือมันมีใบเดียวนะ
บ่จะไปเฮ็ด
ให้เพิ่นเฮ็ดให้
พ่อบ้านเฮ็ดให้
อ๋อ
อ่าพ่อบ้านเฮ็ดให้
แสดงว่ายังบ่แล้ว
ยังยัง
ยังหมดแล้วอันนี้นะคือใบที่ดินอยู่แล้วอันนี้มีอยู่แล้ว
เออเพิ่นบ่เข้าใจ
แม่น
อ่าใบยั่งยืนที่อยู่นะคือ
เจ้าครับเจ้าไปชื่อต่างหาก
เจ้ายั่งยืนว่าเจ้าอยู่บ้านนี่บ้านดงพุงพ่อบ้านเซ็นให้ว่าเจ้าเป็นคนบ้านดงพุง
อ่า แม่
ใบยั่งยืนที่อยู่
ยาว
มีรูปติด มีรูปติดในใบนั่นเพิ่นจ้ำ
จำกา
กาบ้านให้
อ่า
ยังบ่
และพอบ้านบ้านนั่นเพิ่นจะเซ็นรับ มอบดินให้ฉันมันบ่ได้
จะไปเอาใบยั่งยืน
อ่า
อ่าแม่นมายังยืน
แล้วฉันกะเจ้าแล้วบุญเจ้าจังไปเฮ็ดให้ข่อยก็ได้
บ่แล้วอันนี้หัดพ่อว่าว่าเอาเมื่อเส้นตัวบ้าน
ตัวนี้นะเซ็นพอบ้านเซ็นคือกัน
เส้นคือกันเส้นคือกันแต่ว่า
แต่กับใบยังยืนที่อยู่ก็ตั้งหาก
แต่ว่ามันคนละ
แต่ว่านี่แล้วแล้วตัวนี้แสดงว่าแล้ว
อันนี้นั่นมันแล้วอยู่แล้วเอามาเซ็นซื่อ
อืม
เอาไปต้องมันต้องมีใบยั่งยืนที่อยู่ เพราะว่า
คือเดี๋ยวนี้เขาขาดแต่ใบยังยืนเนาะกับที่อยู่แมันบอก
แมนเพิ่นอยากฮู้ว่าเจ้าเป็นคนบ้านเมืองใดเด้ก่อนเพิ่นสิมอบดินให้
อ่า อืม
เจ้าบ่มีใบยั่งยืนที่อยู่เพิ่นก็บ่เซ็นให้ได้ อ่าประมาณนั้นเนาะ
น้องน้องเพิ่นบ่เข้าใจ
อื
โดยโดยแม่น
ม มันคิดว่าเอาแต่ตัวนี้ไปเซ็นเนาะ
แม่น
<laughs>
อ่าบ่แม่นบ่แม่น
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันไปเองมันเด้มันเลยบ่ฮู้
วาง เอาเพิ่นไปเองเพิ่นเนาะ
อืม น้องน้องก้อยนี่บ่ไป
น้องกุ้ง
น้องกุ้ง
น้าสาวเพิ่นมามาลิ้นมาเที่ยวบ่นี่
มาห่อข้าวต้มข้าวตอกลินบุญ
มาบุญนี่
หน้าบุญ
เอ
นี่แหละ
อ อยู่
ปะแต่ลูกแลอยู่พี่
โอ้อยู่ใต้อยู่มีเฮือนมีชานแล้วบ่อยู่ใต้
โอ้โหนี่เฮือนบ่ค่อยละลังนั่นน่ะ
อืมดินดินของตัวเองบ่เฮือนนี่กะ
บ่ ของแม่นี่แหละ
อื
อืม
ม
เฮือนหลังน้อยนั่นแหละ
มูลแม่เนาะมูลเพิ่นมูลเข้า
ของเอื้อยของน้องแหล้วลูกของลูกของหลานนั่นแหละ
อืม
มาได้ลูกหลานก็หุ่มกันมาอยู่
อืม
ลงไปหาเงินซื่อๆดอกลงมาตะปือกะ
โอ้
ขอบทุกข์ขอบยากแหละติดหนี้ติดชีน วิทย์หนี้วิทย์ชีนแล้วก็สบายดอก
<laughs>
อืมนั่นบ่มีนี่แหละอันนั้นก็นะ
โดย
จนป้าลูกอยู่นำย่าเด้ลูกอันอีผู้น้อยผู้หนึ่งเด้ก็ลูก
อ๋อลูกเจ้าบ่ผู้น้อยๆ
แม่
เออนัก
ผมเป็นไข่นะบ่เพิ่นเช้าแล้วบ่ไข่มื้อนี้
แม่
เจ้าแหละ
ยัง
ยัง
ยังบ่
มาแม่มาแล้วนอนกอดแม่เบิดคืนเด้อเนาะ
แม่น
เออ แม่น้องแม่น้องกุ้งน้องก้อยเด้เพิ่นโทรมาอยู่บ่
บ่
บ่น้องน้องกุ้ง
บ่เห็นเพิ่นโทรมา
ยังบ่เห็นเพิ่นโทรมา
อืมคือมือคือว่ามื้อนะครับไปซื้อดินคือว่าเพิ่นโทรมา
แม่นเพิ่นโทรมามื้อนั้นแหละ
มีแต่มื้อนั้น
เพิ่นโทรมาเพิ่นฮู้อยู่บ่เพิ่นถามอยู่บ่ว่าไปหยัง
แล้วเพิ่นก็แล้วเลย เออเพิ่นก็อ้อๆตอนเอ้ยเพิ่นก็รู้อยู่มั้งตอนเจ้าเว้านะ
เอ
ดี่ใจ
อเพิ่นนั่นเจ้าแล้วเจ้าบอกเพิ่นอยู่บ่
บอก
บอกเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
เพิ่นถามเพิ่นถามเนาะไปหยังเนาะ
<laughs>
อ่า
เออถามแต่ตอนอยู่รถพู้นแหละว่าไปหยัง
อืม
ไปหยังจะบอกนะได้บัดนี่
มีแต่เพิ่นว่า
อ่าแล้วก็เจ้าเว้าว่าพาไปซื้อดินแล้วก็แล้วเลย
แล้วไปซื้อดินเพิ่นก็ได้ยินบ่
แม่น
เออไปคำมือน่ะเนาะ
มีแต่เพิ่นว่าลูกเอ้ยได้แล้วก็
อ่า
มันจะงาม
แล้วว่าไปสู่ที่สู่แดนมา
อือ
อยู่ในใจ
ตอนนี้เราต้องการความงาม
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาอีกว่าแต่มือนั่น บอก
ยังเพิ่นบ่ได้โทรมา
อืม เอาผมไปทางหลังลงเมืองดูน้องกุ้งเอาผมเบื้องนี่
บางหน้าบ่
บางหน้าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่เห็นหน้าเด้เนาะ หลายคนบ่เห็นหน้าเอาไปทางหลังรถ
อ้าวมันไปบ่ได้มันคา
คือว่ามัดบ่
คาไม้บ่ไม้หนีบ
แม่น
อ่าเอา
ไม่หนีบก็หนีบไว้บัดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่อยสิไปแปลงให้
มากก็ต้มขนมยังบ่สุกเนาะโอ้ยบ่ทันมีหยัง
เอา เอาเอาไปทางหลังดู ไม้นี่ก็หนีบคักแท้ๆได้นี่ หนีบคอคนก็ได้นี่พี่น้อง
เอาอย่างที่มัน
อ่าเอาเอาซำนี้ก็ได้ซำนี้ก็ได้ อย่ามันตกได้ตกนี่ก็หมื่นสี่พอแล้วพี่น้อง
<laughs>
ไปสิหาเงินซื้อได้มันเป็นง่ายเนาะ
แม่น
เออเห็นหน้าบาดนี่เนาะ เออเอา อ่าจะได้ เห็นบ่เห็นหน้าเห็นยินแต่เสียง
อืมงุมงุมอยู่ติ
อ่า แมน เออ
ห่อหลายเติบบ่นี่
แม่นห่อนี้แล้วยังสิห่ออีก
โอ้ ยังสิห่ออีก
เพื่อชุ่มข่อยหน่อยเด้อ
มาที่ดังไพ่มา
<laughs>
มืออื่นจะข่อยสิมาเอา
เผื่ออยู่แล้วเผื่ออยู่แล้วเผื่ออยู่แล้ว
เพื่อห่อเพื่อห่อเมื่อเนาะ
แม่นเพื่อใส่ถุงยางเมื่ออีก
ต้มข้าวต้มชุกอย่างนั้น
อ่าชั้นอันนี้เอาไปไว้ก่อนก็ได้
บ่นี่
ใส่ถุงยาง
แม่น
อันนี้เอาไปไว้ก่อนได้ใบยั่งยืนที่อยู่แหละ
โอ้ยยังหลายพี่ยัง
เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่า
บ่ได้ห่อพี่
เฮ็ดไปสองคนเด้อใบยั่งยืนที่อยู่นี่
เจ้า
น้องกุ้งน้องก้อยเฮ็ดไปเลย
ใส่ชื่อไปเลย
อ่าใส่ชื่อเบิดสองคนตัวน้อยอ่าใหญ่มาแหละอนาคตเดี๋ยวจะมีปัญหากันใส่ชื่อผู้ใดผู้หนึ่ง ปาได้ลูกได้ผัว
แม่นจังว่าเพิ่นเอ้ยเพิ่นซื้อให้กูได้
แมนต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันห้าสิบห้าสิบ
แม่น
แม่น
เป็นดินมูลเนาะให้อยู่น้ำกัน ประมาณนั้นมีน้องเอ้ย อ่า
ตัวนี้ใบตัวนี้มันเสียเด้อ
โอ้ ต้มเฮ็ดห่อนี่ก็บ่ได้ง่ายเนาะหลายขั้นตอนคือกันเนาะ
ขนมก็บ่สุกเนาะบ่ได้กินขนมนำแล้ว
อยู่ลุ่มเพิ่นต้มหยังก็อยู่ลุ่มนะตัวครับ
ข้าวต้มข้าวต้มมัดอันนั้นเนาะแม่น
ต้มมัดเนาะที่ว่าเฮาแนมเห็นตอนเข้ามานะบ่
แม่นแม่นตอนเราจะบองจอดรถ
อันนี้เด้น่ะข้าวต้มตัวนั้นเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออแม่นแม่น
เป็นมัดอยู่พุ่นน่ะ อืม
จะห่อมันบ่อยตัวคำ
บ่บ่บ่
ข่อยก็เป็น
ข้อยห่อแต่ห่อมื้อเฮือน
มาห่อให้มาห่อให้เบิ่งดู
ห่อให้เบิ่งดู
กินเป็น
อืม
<laughs> ห่อยังบ่สุด
อ่า
ข่อยกินเป็น
อ้าวก็คือว่ามาห่อเนาะ
ห่อมื้อเฮือนน่ะนะห่อมากินอยู่เฮือนห่อเป็นอยู่
บ่เถียงบ่เถียง
<laughs>
เจ็บหลายเติบอยู่
เก็บได้เติบอยู่ติ
แอบห่อเนาะกัน
อืมนั่นเนาะ
ซีนได้พากันได้หรือบ่ซีน
มื้ออื่น
เอิน
นั่นแหละว่าคันว่าอันพ่อบ่มามื้อนี้คันแน่ว่ามามื้ออื่นพอดีไก่
อ่ามื้ออื่นก็มาอีก
บ่เป็นหยังเนาะ
เออมาได้เด้อ
อ่า เลยเลย
กินน้ำลูกน้ำเต้าเลยมาเอา
ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
กินขี้กินไข่
คันว่าว่ามื้ออื่น
อืม
อาบุญ
เลยก็ยังบ่รู้นำเพิ่น
บุญวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
วันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดสองมื้อ
เอ
สองมื้อ
อ อยู่บ้านดงบังเหี่ยวมื้อนี้เนาะเออมื้ออื่น
มื้ออื่น
ที่เช้าคือกัน
มื้ออื่นบ้านดงบังเหี่ยวแซ่ๆอยู่
เอิ้นคือกัน
สิได้มาบ่ไอ้ตุสิทธิ์เพราะว่าขึ้นเฮือนสะบัวอีกเด้
อ่า มามารอบรอบรอบบ่าย
รอบแลงรอบเย็นรอบบ่ายก็ได้เนาะ
อ๋อ
ก็ได้ บ้านอยู่บ้านนี่เพิ่นก็จัดงานเตะบานกีฬาคือกันอยู่บ่มีบ่
เออผู้เตะก็เตะ
เตะเตะเตะอือ
เตะซะบ่ เตะบ่ได้
จักแลได้ยินบักนั่นมันว่ามัน
แต่ละปีคือว่าบ่เห็นเตะ
มันว่าว่าเตะใส่บุญนี่เห็นมันไปซ้อมอยู่
ปีนี้เตะ
อยู่บ้านดงบังเหี่ยวมีเตะเนาะมีกีฬาอีก
แม่นเตะ
อ่าบทเริ่มบ่เห็นหน้าน้องก้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผมมาทางหน้าอีกแล้วเนาะอ่าชิดไปทางหลังอ่า
สิปดเลย
ผมงอบ่หรือว่าแนวใดเนาะ อืม
อืมอันนี้คือรุดนั่นเอง
นะมันอันนั้นมันสั่นมันหนีบมันหนีบบ่ได้
ยังโทรมาหาวานนี่เมื่อวานนี่ไปไปก้นอ้อยบ่ไปก้นมัน
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยตอนเที่ยงแล้วก็มา ก็เสร็จใบตอง
บ่ได้เงินมาซื้อน้ำตาลเนี่ยแล้วเห็ดบุญเห็ดกิน
<laughs> โอ้ไปตัดอ้อยเอาเงินมาซื้อน้ำตาลเฮ็ดขนมนี่บ่อืม
อัน มีแผนว่า สิแปลงประตูห้องน้ำให้อยู่ได้เนาะตู้คำ
โอ้ โดยโดยโดย
ให้วิทย์บุญก่อนซะเนาะเพิ่นยากบุญเพิ่น
แม่น
ครับ
เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องน้ำให้น้องใหม่นี่บ่
น้องบ่ไปโรงเรียนว่า
แม่น
ซ่อมแซม
มื้อนี้บ่ได้ไป
อืม
อ่า
แม่บอกว่าช่วยกันก่อนลูกว่าขาดมือเดียว
โรงเรียนก็บ่ได้ไปอยู่แล้วบ่มีคนไปซ้
เพิ่นพักเนาะ
อื
ำแม่น
ม
หักเอาเอง
พักเอาเอง
เพราะว่าเฮ็ด
บ่บ้านเราบ่มีไผไปจักคนเดะ
เฮ็ดอันเฮ็ดบ่คักก็ได้เนาะน้องกุ้งน้องก้อย ห้องน้ำนี่เนาะเฮ็ดพอดีบังก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าอ่าเฮาสิพยายาม ประหยัดงบ
ได้ลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นทีเดียว
ไปเฮ็ดเฮือนพุ่นดีกว่าเนาะ
อ่าไปเฮ็ดเรือนอยู่พุ่นทีเดียวเลย
ไม่ได้สิเฮ็ดบัง บังให้พอให้คนช่องเข้าบ่เห็นก็พอ
แม่น
เนาะ
โดย
หลังคาก็ ใช้ผ้ายางเขียวมุ้งก็ได้เนาะทุกคำ
กันกันแดดกันแดดได้
โดย
กันแดดกันหยังได้คือกันเนาะ
คือกัน แม่น
อ่า
เพราะว่าเราถามลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นเด้
กับกับมันก็บ่แม่นยามฝนแน่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าบ่แม่นยามฝนแน่ อ่า เจ้าเจ้าออกแบบจังได้ประตูเจ้าคิดว่าเจ้าเช็ดแบบใด
ก็เฮ็ดแบบออกแบบธรรมดา
แบบไหนแบบธรรมดา
ก็ออกแบบแบบประตูนั่นแหละเนาะเฮาก็ไม้จังไผ เฮาก็ไม้จังไผมาตี
เฮ้นี่นี่นี่สังกะสีนี่นะนี่นะเฮ็ดแบบนี้
อ่าแม่นๆแต่ว่าเฮาเจ้าสิเอาจังสีบ่
นี่ สังกะสี
แม่นก็ประมาณนี้แหละ
เอาสังกะสีแบบเด็ดๆอัน
แต่ว่าไม้น่ะเจ้าสิให้เอาไม้หยังล่ะก็
ใส่คือหยัง
ไม้จังไผก็ได้บ่เด้อใดๆ
อันทั้ง
เออ หออันนั้น
เพราะว่าเขามีช่างอยู่แล้วช่างแก้ว
แม่น
อาจจะชื่อสังกะสีอะไรเพิ่นเฮ็ดให้
ให้ตีโค้งให้เลย
ตีโค้ง ประตูให้เลยให้เพิ่น
แล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยแล้วเอาแกมาใส่
เฮ็ดให้แล้วแล้วเขาก็แกมาติดเอง
อ่า
ประมาณนั้น
มันก็บ่ได้ยากเนาะ
เอา
ลืมไปว่าเขามีช่างแก้วอยู่
น้องตุบี้เฮ็ดเป็นบ่
บ่
น้องตุบี้คือสิเฮ็ดเป็นอยู่พอ
ลูกช่างลูกช่าง
ลูกช่างได้นี่
สร้างสร้างอยู่ข้อยก็สร้าง
ช่างมาก
สร้าง
ลูกลูกบาตะวันเนาะ
แม่น
เป็นแต่พ่อลูกบ่เป็น
อื
อืม
พ่อลูกเพิ่น
ม
อ๋อ
น้องก้อย
ใหญ่แท้อันนั้นนะ
เป็นคนยัดไส้เนาะ
เพราะว่าห่อบ่เป็น
ทางนั้นเป็นคนห่อ
สองนั้นห่อสองคนห่อ
เป็นคนพับ อืม
อ่า หน้าไพ่เพิ่นก็หน้าคือกันกับหลานเพิ่นนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นอยาก
ปาดลูกกับแม่พี่น้องเอ้ย
เขาหันไปหันไปนี่เขาบอกว่าผู้นี้เป็นลูก
เป็นลูก
แต่บ่แม่นเด้อในสมนุครัวก็มีคักยืนยันข้างแน่สมนุครัวเพิ่นมีสี่คน
มีแค่สี่คน
มีแม่เฒ่าแล้วก็มีแม่เพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ
แล้วก็ น้องกุ้งน้องก้อย
แม่น แต่คันว่า มาบ่เคยเห็นนี่ว่าสามแม่ลูกเลยนี่
แม่นแม่น
เนาะ
เลย
ขนาดเสื้อเพิ่นยังนุ่งคือกันนะนี่
โอ้แล้วเลยเนาะ
ยังยังยังบ่แล้ว
น้องกุ้งกับน้องก้อยนี่
ได้แล้วบ่บัด
ยังบ่
ยัง
ยังยังซาคู่
โอ้
มี
ยังถั่วเรืองบัด
แม่ยังอันนี้กระต้มอีกบ่อันนี้กะ
เฮ็ดขนมมุกนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดซอง
ขนมมก
เฮ็ดเฮ็ดคนละไส้
สีเขียวบัดนี่
คนละสี
เอาซาคูกับถั่วเหลือง
บ่ตัวนี้แป้งตัวนั้นบ่แม่นแป้งเดะตัวนั้นเป็นสาคู
ซาคูกับถั่วเหลือง
อื ม
อืม
กุ้งลงก้อยบ่ไปเบิ่งเขากินมายอทอทอด
บ่บ่ค่อยชุค่อยไปกินอยู่นอกก็ได้
บ่เป็นหยัง
มาเยี่ยมไปซื้อ
ตอนนี้มาเลยเนาะ
หึ
มาใส่
มาได้ได้ถั่วเหลืองอยู่ มาอีกบ่
เพื่อนเพื่อนน้องหลอดนี่อยู่ไสน้องกุ้ง
ลงไปหลุม
ไปทางนี้บ่
แม่น
แม่น
พูดชุดบ้านชุดบ้าน
ฮอดใช้บาท
ชุดแต่ถามเอาก็ได้เนาะ
โอ้
แม่นสิมีเฮือนหลังหนึ่ง
อ่า
เพื่อนลังเดียบ่อยู่หั่น
ลงไปสุดก็เหลือแต่เรือนหลังเดียว
มันเป็นเพื่อนบ่คือว่าเป็นตู่
เพิ่นอยู่ตูบบ่
เฮือนเราเฮือนเราอยู่ทางหลังมั้งบ่
เพิ่นมาอาศัยเขาอยู่บ่
ได้บ่สำเฮือนแต่ของ
ไอ้ลูกขาดน้ำไหม
ฮะ
เราก็บ่รู้เดะ
บ่น้อยกว่านี้
โอ้น้อยกว่าเพื่อนเจ้าอีกเนาะ
ก็ ฮะ ขาดจอกไหม อยู่อยู่ไสวะ
อยู่ใน
อยู่ใน
เจ้าล้างอยู่ ตัวเองล้างคันมาถามหมู่ดีกว่า
เจ้าก็จะลงไปเบิ่งเนาะตู้เนาะ
แมนแมน
อ่า
น่ายังไงบ่ก็ได้ ขอคือสักครู่ก็ได้เนาะ
ต้ม ขนมมุกพี่น้องเอ้ยน้องกุ้งน้องก้อยมื้อนี้
ใส่ยังตัวนี้ใส่ใส่ใส่
ถั่วเหลือง
ใส่บ่ใส่แดงนี่บ่เบิดซ้ำ
บ่เบิดสิใส่
อ่า
ยังบ่ได้
ใส่สักครู่อีก
ใส่สังคูอีกแล้วก็ใส่ถั่วเหลืองอีก
ให้บ่คำกินเด้อ
เลย ให้ข่อยบ่ตุ
อ่าให้เจ้ากินได้ตุ
<coughs> เป็นหวัดพอดี อืมหวานแท้ๆได้นี่เนาะ
หวานขนาดเลย
อืม
ตุคำห่อเป็นบ่ลงไปห่อลองไปห่อเบิ่งอ่ะ
อืมเขาห่อบ่เป็นได
เอ่ออันนี้เวียกผู้หญิงเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
เวียกห่อข้าวตอกข้าวต้มนี่เป็นเวียกผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อ
เว้ย ตู้คำเฮ็ดเป็นแต่เวลามันสุกพู้นแหละ
เบิ้ลละเบิ้ลละก็ก้อยทั้งคู่ลูก
เออกิน
กิน
โอ
แกะกิน
กับกับ้ห่อก็เป็นเนาะห่อใส่ถุงมือ
ห่อเมือ
ห่อห่อเป็นนะห่อเป็นแต่ห่อใส่ถุง
แม่น
แม่น
โอ
พอดีเอาเจ้าคู่ลงเลย
้
ล่างบ่
อืม
เป็นเสียได้ปะ
มา
นะ
มีแต่เจ้าเด้
ไปสิต้มไหมบ่สีเขียวก็เอาไปต้มบ่ แซ่ก่อน
โอ้ใส่น้ำก่อนบ่
แซ่มันคุยบ่ อ๋อแม่งอะไร ยังนี่ปอผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เอาเฮาก็ได้ อ๋อโตแล้ว
เฮ็ดมุมสูงบ่
เห็นเห็นมุมสูงเอา
อ่ามุมสูงพี่น้อง
อ่า
โอ้ยข่อยลอยแขนหนึ่งข่อยมันหนัก
อ่าพี่น้องเนาะ
เป็นสีเนาะ
ซูมเอาก็ได้นะพี่น้องเนาะ
อืม
คือว่าเขาซื้อสีขาวมาอยู่ซะ
ห่อเบิ้ลเลย
ข้าวสาคูบ่เพิ่น
มันมีจะโค
โอ
ตัว้สีขาวก็มีบ่แม่
ข่อยซื้อซองอยู่ในไสมีสีขาว
บ่มีบ่
ของแม่ชอง
ของ อีกุ้งอีก้อยก็ซองของข่อยก็ซอง
อัน ลอง ลองใส่ใจมาพาตัวนี้ตัวนี้ใส่ใจมาคือเรื่องลูก
เออมันมีสองถุงเด้
อืม
เอาเบิดนี้เลยเหรอวะแซน
เออ
อ่ะ
ใส่
ประมาณนี้บ่ตุ
โดย
อันเยี่ยมมายามน้องๆเพิ่นเนาะ
แม่น
เลย
ผู้แหละเท่าอ่า บุญบ้านเพิ่นแล้วผู้แหละพี่น้องเช้า
เจ้า
จากดำเนินการต่อ
เช้าสองผู้แหละจังสิประมาณอ่า
สาวเอสสาวเอส
เจ้าเอส
อ่าเช้าเอ็ดผู้แหละจัง
เจ้าเอสเจ้าสองเนาะ
จังสิมาเฮ็ดประตูห้องน้ำให้
สาวซองเลยบ่ได้เลยมันมันบ่ยัง
สซองอะไรมาเก็บขี้เหงื่อ
เพราะเพราะว่าค่อยค่อยเว้าเรื่องค่อยสิมาเฮ็ดแปลงประตูห้องน้ำ
อืม
อ๋อ
ให้
อ่าแม่นให้มันแล้วบุญก่อน
เออ
ให้แล้วบุญก่อนเพราะว่า
เรียกว่าสิมาลินมาลินแล้วก็ต้องมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด
โดย
สาว
กับ
โดยโดย
สองมื้อสุดท้ายแล้วมัน
ซาว
เบิดแล้วเนาะ
มันเบิดแล้วสาวสอง
อ่าจ้าจ้าจ้าเนาะ
มื้ออื่นนี่แหละมื้องานมื้อกินมื้อ
เรา
เที่ยว
มีงานบุญ
มาไหนมื้ออื่นไหนมากิน
ไปแสบอะ
โอ้ยโดยโดย
ซีนไหน
ไปมาเลย
อ่ะประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ
ไปเทน้ำบ่บัด
บึงหน้าบึงตาเพิ่นเลยลูกเอ้ย
เอ้ย
อ่ะจุข่อยฉีกพากันกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
โดยเนาะสู้ๆสู้ๆเด้อ
อยู่ดีมีแรงเจ้า
น้องกุ้งน้องก้อย
พร
ให้เท่า
ต้องต้องมาก่อนเนาะเนาะ
เอาไปแช่น้ำก่อนเนาะ
ล่างล่าง
ล้างก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
น้องก้อยนอนรับอยู่บ่ บ่น้องก้อย นอนหลับอยู่บ่มืดอันได้
มือได้ดินบ่
แม่นมือได้ดินน่ะ
นอนหลับพันดี
ได้รถได้รถก็ยังรับ
ฝันดี
บุกจะบ่อยากลุก
รับแต่อยู่รถพุติ
อืมหลับแต่อยู่รถ
อ๋อรับแต่นั่งอยู่รถอันนั้นว่าเมารถเนาะ
คิดว่าเพิ่นเมารถเฮ้ยเพิ่นรักเพิ่นว่า
มาปุ๊บก็บ่ตื่นตกใจได้บาดนี้
มาปลุกบ่ตื่น
แนวคนบ่เคยไปทางนั้นเนาะ
มาปลุกบ่ตื่นน้องก้อยสงสัยแอร์เย็นคัก
โดย
แม่นเลยถือแอร์เลย
รับคักอยู่ห้องแคบทางในผู้เนาะ
รับบาด
แม่น
อ่า
อย่าดอกไปน้ำพอบ่บ่ตกใจดอก
บ่ย่านบ่อ่าบ่ต้องย่านเนาะบ่ต้องย่านบ่พาไปตะทีบบ่พาไปขาย
โดยบ่ย้าน แม่น
อ่าบ่พาไปส่งออกต่างประเทศแน่นอนเนาะ พาไปเอาดินพาไป
แม่นพาไปเบิ่งเนาะ
อ่าเบิ่งดินได้ดินเรียบร้อยเนาะ
อืม
อันว่าไปน้ำผู้บ่าวไม่เท่าน้อยใจ
อืมบ่อยากให้ไปเนาะแม่เฒ่าเนาะ
น้อยใจ
เออไปน้ำพ่อแล้วแต่พ่อที่พาเป็นนะ
ห้วย นับมือ นับมือเจ้าน้อยเขาใหญ่อีกสี่ห้าปีนี่ก็ไม่เท่าต้องทำใจเด้ เขาต้องมีผู้บ่าวมีครอบมีครัวและบัดใหญ่
ทุกแล้วถูกยาก
แม่น
ให้ใหญ่ก่อนเนาะ
เนาะไป
บัดใหญ่ผู้เนาะ
ไปให้ใหญ่ก่อน
อ่า
เขาถูกเขาจนไปสิแนมเบิ่งลูกเอ้ย
มีเนาะต้องมีแหละเนาะ
ไปกลับมาหลานเว้าให้ฟังอยู่บ่ที่ดินเป็นจั่งใดกว้างไอ้น่าอยู่น่ะหยังหลานเว้าให้ฟังอยู่บ่แม่ตู้
คือว่าเข้าไปเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์ร้าน
เก็บเก็บ
จ้ะ
สิบห้า
แล้วบุญพุ่นแล้วหาจังสิได้
คูณสองบ่
โดย
แล้ว
สิบห้าคูณสองนั่นแหละที่ดิน
ฮะคือสิประมาณนี้อยู่ตู้เนาะ
แมน
ไป
มีแต่
เอา
มันก็เที่ยงแล้วอ่ะสบายดีเด้
สบายดีเด้อบัดนี้เด้อขอกลับก่อนเด้อ
สบายดีเด้
อเนาะ
อน้องกุ้งน้องก้อย
สบายดีน้องกุ้งน้องก้อย
สบายดี กุ้งน้องก้อยแม่ตู้
เออ ไปดีมีโชคชัยเด้
แล้วก็น้าสาวเพิ่น
โดยโดยโดย
อ
โดยเนาะ
โดยพี่น้องไอ้เนาะก็สิได้ขอโตวเอาลาพาจากพี่น้องไปนี่แหละพี่น้อง ว่าสิมีแผนอ่า จะมาเฮ็ดแปลงประตูให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ใหญ่เติบเด้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็สิเฮ็ดประตูนี่ตันนี่ก่อน เนาะแก้ไข พี่น้องเอ้ยประมาณนี้ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทางตุสิทธิ์และก็ทีมงานเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เชียร์ขอตัวมาพาจากไปละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง วัสุขูสุคนพี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บุญหักษาพระคุ้มครองพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ